อ่าพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ลาบเนื้อครับลาบเหนียวพี่น้อง อันนี้แกงคั่วครับคั่วเนื้อครับพี่น้องพี่น้องโอ้จวดจวดเลยมาครับนี่พร้อมเลยผักเคียงเขาครับ ครับผม สุดยอดเลยมาครับพี่น้องโอ้จวดนี่ลาบเนื้อ อ่ากราบสวัสดีทุกทุกท่านครับผมวันนี้นิยมบ้านทุ่ง อืมแกงคั่วเนื้อพี่น้อง คั่วเนื้อ อืมจวดขนาดครับ พร้อมกับ ลาบเนื้อครับผมลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียว มาครับ เอฟ ซี จวดจวดเหมือนกันครับ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆครับนึ่งข้าวเหนียวครับอ่า ผมว่า จวดเลยพี่น้องครับวะ ลาบเนื้อ เป็นเอามาเรียบร้อยแล้วครับ ลาบเนื้อมานี่คำใหญ่ๆเด้อ มาครับพี่น้อง ก้อยเนื้อ อืม ลาบเหนียวครับ อ่อมเนื้อแกงคั่ว อืม จวดครับเนื้อ เนื้อติดมันครับ ครับครับ อืม หอมเปรี้หอมเปรี้ คุยครับยังไงพี่น้อง แล้วครับผม อืม อืม อืมลูกเก๋าแล้วครับ ต้องมีลูกโดดน้ำครับ อืม กับลูกโดดอืม โอ้ข้าวเหนียวแพ้ครับพี่น้อง เหนียวเหนียว ลาบเนื้อ ลูกพริกตัว อืม ลาบสูตรเมืองเลยครับพี่น้อง สูตรเมืองเลย ลาบเหนียวครับ แกงคั่ว ใส่ผัก ผักกาดครับผม อืมข้าวเหนียว โอ้จวดแทงน้อง ครับผม อืม แกงอ่อมครับ ผม สุดยอดครับอืมคำใหญ่ๆอืม บุกเลย สุดยอดครับคั่วเนื้อ อันนี้ลาบเหนียวครับเนื้อสูตรเมืองเลยครับพี่น้อง ไปเมืองเลย มาครับผม สุดยอดครับพี่น้อง